ครับขณะนี้นะในสถานการณ์ของตำบลท้ายเกาะ
ครับ
เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่ชาวตำบลท้ายเกาะได้เผชิญอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ก็ อย่างประการแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง
ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ท่านรอง เสวกประเสริฐสุข
ครับ
แล้วก็คุณเล็กด้วย ทั้งคุณอัศวิน
ครับ
นะครับที่ได้ ช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์ชาวตำบลท้ายเกาะได้รับวัคซีน
ครับ ครับ
จนครบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วขณะนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนในท้ายเกาะประชากรแฝงหรือแรงงานต่างด้าว
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางอบจเป็นอย่างยิ่งถ้าเราไม่ได้อบจนี่เราก็คงจะยังไม่สมบูรณ์แบบถึงขนาดนี้
ครับ ครับ
สุดท้ายก็จะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวท้ายเกาะนะครับ ถึงแม้ว่าท่านได้รับวัคซีนแล้ว
ครับ
แต่ก็อย่าประมาท นะครับโควิดนี้เป็น ไวรัสที่สามารถติดต่อกันได้ง่าย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านก็คืออย่าประมาท เว้นระยะห่างล้างมือ บ่อยๆนะครับ และก็ในส่วนที่สถานที่ที่ไม่ควรไป
ครับ
ไม่ควรไปมั่วสุม ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงก็ดี แหล่งอบายมุขต่างๆก็ดี
ครับ
ช่วงนี้ขอให้เว้นระยะไว้อย่าเพิ่งไปไว้วางใจ
ครับ
นะครับ มันอาจจะกลับมาอีก ทุกคนอย่านิ่งนอนใจนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกัน ถึงแม้ว่าในส่วนราชการจะช่วยเหลือดูแลเราก็จริงอยู่
ครับ
แต่เราก็จะต้องพึ่งตนเองเป็นอันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะไปพึ่งทางส่วนราชการ
ครับ
ก็ทุกวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายเกาะ ก็ได้ช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องยูกยาต่างๆนะครับ เรื่องที่จะพาไปตรวจไปอะไรเนี่ยพวกเราทำให้ทุกอย่าง
ครับ
ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้อบตท้ายเกาะได้ช่วยเหลือก็แจ้งมา
ครับ
นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะขอขอบคุณ
ครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่ของอบตท้ายเกาะทุกท่าน
ครับ
นะครับ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการเอาพี่น้องประชาชนชาวตำบลท้ายเกาะไปได้รับวัคซีน
ครับ
จากอบจ
ครับ
ก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
จากใจของคนท้ายเกาะครับ
ครับ